เราไม่ทิ้งกันครับมาวันนี้มาเที่ยวกับหลวงวิทย์ครับหลวงวิทย์พามาเที่ยวบรรยากาศตลาดน้ำคลองแหครับนี่ครับ นี่จุดนัดพบกิ๊กก็มีนะครับนี่เราไม่ทิ้งกันครับเรามาเที่ยวตลาดน้ำคลองแหครับเดี๋ยวไปเที่ยวด้วยกันครับ ไก่ ไก่นกครับไก่นกปูงัวครับปูงัว อืมของกินเยอะแยะครับ นี่ขนาดฝนตกครับฝนตกวันนี้นักท่องเที่ยวยังเยอะอยู่ครับ ไปเดินดูเดินดูเดินชมกันครับ อ๋อมีการแสดงด้วยครับรำฟ้อนรำฟ้อน มีเสื้อผ้าของที่ระลึกครับมาช็อปมาซื้อกันได้ครับตลาดน้ำคลองแหครับนี่เสื้อพงเสื้อผ้าก็เยอะแยะครับ มาเที่ยวก็มาเที่ยวกันได้ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับมีเสื้อพงเสื้อผ้าก็เยอะแยะครับจุดแลกเปลี่ยนเงินตราด้วยครับจุดแลกเปลี่ยนเงินตราก็มีครับอืมอยู่บนสะพานอยู่มุมสูงครับมาเที่ยวกันได้ครับมาเที่ยวกันได้ดูโอ้บรรยากาศชิลๆตอนเย็นๆของกินก็เยอะครับ ของฝากของที่ระลึกก็เยอะมาเที่ยวกันได้ครับตลาดน้ำคลองแหครับ ดูภาพมุมสูงครับภาพมุมสูงบริเวณครับนี่ตลาดน้ำคลองแหครับ วันนี้น้ำใสครับฝนตกใหม่ๆครับน้ำใสครับพายเรือล่องเรือสบายครับนี่บรรยากาศ เก็บบรรยากาศมาให้ชมกันครับ เดินมามุมนี้ก็บรรยากาศดีครับนี่สดชื่นนะนี่ข้างหลังนี่เป็นเจดีย์เจดีย์เจดีย์ชเวดากองของพม่าครับที่วัดคลองแห บรรยากาศดีครับบรรยากาศเย็นสบายครับไม่ร้อนตอนนี้วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน อืมใครว่างๆมาเที่ยวกันได้ครับนี่ ข้างหลังนี่เป็นเจดีย์ชดีไอเจดีย์ชเวดากองของพม่าครับ นี่สวยงามมากครับใครว่างๆมาเที่ยวมาชมกันได้ครับสวยงามจริงๆครับ อืมเก็บภาพเล็กๆน้อยๆมาฝากครับมาฝากว่า คิดถูกคิดผิดเล่าสู่กันฟังกับหลวงวิทย์ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายครับปูนปูนพบกันใหม่คลิปหน้าครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ